สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ คลิปนี้จะเป็นการพูดถึงดาวพฤหัสบดีที่จะเดินถอยหลังในลักษณะลดองศาในการเดิน แต่ก็ยังคงสถิตอยู่ในเรือนราศีเมษเหมือนเดิม และเหตุการณ์ที่ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังในครั้งนี้ จะเกิดขึ้นในช่วงระหว่างวันที่ 29 สิงหาคม 2566 ไปจนถึงวันที่ 9 มกราคม 2567 แล้วจึงจะกลับมาเดินหน้าเป็นปกติเช่นเดิม การที่ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังครั้งนี้ จะส่งผลต่อชาวลัคนาทั้ง 12 ราศีอย่างไรบ้างนั้น มาดูกันครับ ชาวลัคนาราศีกุมหรือชาวราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 14 มีนาคมก็ดูได้เช่นกันครับ การที่ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังในครั้งนี้ นับว่าเป็นโอกาสที่เหมาะสมที่ท่านชาวราศีกุมจะได้ใช้โอกาสนี้มาทบทวนพิจารณาไตร่ตรองถึงบทบาทชีวิตของท่านว่าตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 2566 ที่ดาวพฤหัสบดีได้เดินเข้าสู่เรือนราศีเมษซึ่งเป็นภพสหัชชะหมายถึงการเดินทางการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวญาติสนิทมิตรสหาย รวมถึงวงสังคมของท่านด้วยในช่วงเวลาดังกล่าวนี้คือตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 2566 จวบจนมาถึงวันที่ 29 สิงหาคม 2566 นี้ ชาวราศีกุมท่านก็คงจะพอจะได้ทราบว่าเหตุการณ์ต่างๆที่ได้เกิดขึ้นกับท่านในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นมีเหตุการณ์อันใด เช่นการเดินทาง การเคลื่อนที่เคลื่อนไหว และเรื่องเพื่อนฝูงญาติมิตร วงสังคมของท่านได้มีผลกระทบต่อท่านเป็นอย่างไร ได้ส่งผลบวกผลลบในเรื่องใดๆต่อท่านมาบ้าง พอถึงช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังในระหว่างวันที่ 29 สิงหาคม 2566 ถึงวันที่ 9 มกราคม 2567 ท่านชาวราศีกุมก็จะได้ใช้โอกาสนี้ มาปรับปรุง ปรับเปลี่ยน แก้ไข ในส่วนที่ดีก็ต้องทำให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ในส่วนใดที่เป็นผลลบ ท่านก็ต้องรีบแก้ไขจัดการให้กลับมาเป็นผลบวก แบบว่าเปิดด้านดี ปิดด้านด้อย เมื่อดาวพฤหัสบดีกลับมาเดินหน้าเป็นปกติหลังวันที่ 9 มกราคม 2567 แล้ว ปัญหาทุกอย่างก็จะได้หมดไป และท่านชาวราศีกุมก็จะรับผลดีผลสำเร็จ และดำเนินชีวิตได้ด้วยความสะดวกราบรื่นในปีต่อไป ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจสักเล็กน้อยจากท่านที่เข้ามาชม ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ